สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขณะนี้ก็อยู่กับเกม Yulgang PC นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับแบบผู้เล่นใหม่เลยนะฮะแบบว่าเออเรามาเล่นใหม่เราจะทำยังไงนะครับ ผมปั้นตัวมาใหม่นะครับกะว่าจะเอาเป็นตัวขายของนะครับเป็นจอที่สิบนะครับ เอ่อก็ใช้ชื่อว่าเหลือขอมาขายของนะครับ ตอนนี้เป็นตัวเลเวลหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยว จะแนะนำนะครับวิธีการเก็บเวลง่ายๆนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย ผมต้องไปยืนตีมือนะครับ ซึ่งมันยากมากๆนะครับ เราก็เอาตัวหลักเรานี่แหละ มาโยนของอะไรให้สักนิดนึงนะครับ จะได้มีตังค์หน่อยนะฮะ อ่าโอเค แล้วก็เก็บครับ เก็บครับผม เก็บเสร็จปั๊บโยนล้านเลยครับ จะได้มีตังค์ติดตัวนะฮะ <laughs> อันนี้ผมโยนล้างไปสองเม็ดนะครับ หินแดงได้เงินมา หกหมื่นแล้ว โอเค ถือว่าชิวๆแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้เงินมา หกหมื่น นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องนะครับ เราต้องเอ่อมีกล่องด้วยนะครับ ก็วิธีการก็คือเอาตัวหลักนั่นแหละนะ มาซื้อกล่องจากเท่ายานะครับ กล่องเทพจุตินี่แหละครับ แต่ว่าในตัวหลักเราต้องมีเงินไม่เกิน ผมไม่มั่นใจว่า ห้า ล้านหรือ หรือหรือ หก ล้าน แต่ว่าผมก็เอามาแค่ แค่ สอง ล้านนะฮะ อ่ะ ผมเอาติดตัวมาแค่ สอง ล้านนะครับ ผมตั้งราคา สิบเอ็ด บาทพอนะครับ นี่ ตั้งราคา สิบเอ็ด บาทนะฮะ โอเค เผื่อว่ามีใครแบบว่า แวะไปแวะมานะฮะ ก็มากดซื้อได้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้แหละนะครับ กดซื้อปาบนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้กล่องมาแล้วฮะปาบง่ายๆเลยครับ คือง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากๆ อันนี้เหมาหมดเลยเลยกันนะครับ เรียบร้อย จากนั้นนะครับไปเลยฮะหน้าเมือง เราจะไปตีกบกันนะครับ การเซตค่าบอทนะครับ ก็นี่เลยนะฮะ เอาประมาณระยะกลางๆนะครับ ฟื้นฟู ผมก็เอาประมาณนี้แหละนะครับ มาเล่นใหม่บัฟเบิร์บไม่ต้องเอาหรอกกลับ ไม่ต้องกลับปล่อยตายเลยนะฮะ โจมตี โจมตีเปิดโอเค กดบันทึกได้นะครับไปะนะครับ ตอนแรกตัวละครเราจะวิ่งช้านะครับ อันนี้ผมเล่นตัวนินจานะครับ สาเหตุที่ต้องเป็นนินจาเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนินจามัน มันมันเวลง่ายมากๆเลยนะครับ คือมันมันเก็บเลเวลได้ง่ายนะครับ ตอนนี้มีปาร์ตี้ buff ด้วยนะครับ หากเข้าปาร์ตี้จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเหรอ โอ้ แต่ว่าเราไม่มีปาร์ตี้อะดิ สร้างอีกตัวหนึ่งเหรอ มาตี้ด้วยกัน <laughs> จะได้เก็บเลเวลได้ไวๆ ไม่ดีมั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเอ่อไปซื้อยาซื้อโสมมาโยนให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ติดตัวจะได้แบบเก็บเลเวลง่ายๆนะครับ เออแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาตรงเนี่ยท่าทางเนี่ยที่เป็นเอ่อ ท่าทางตรงนี้เอามาโจมตีใส่ไว้ที่ช่อง เอฟ หนึ่ง ได้นะครับ อ่าโอเคง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อแบบซื้อยาที่มันเอ่อ ซื้อยาอันเล็กๆไปฝากสัก ซื้อสมสักสิบแล้วกันนะครับ ซื้อยาเล็กสัก ห้าสิบ ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่านะครับ แต่ซื้อไปก่อนนะฮะ เอาไปโยนให้ก่อน โอเค วิ่งไปเลยนะครับ ไปหน้าเมืองกันครับ ตอนนี้ก็กำลังตีอยู่ยังเลเวลยังเลเวลหนึ่งอยู่นะครับ อื่นๆเก็บไอเทมเปิดกล่องนะครับ ต้องตั้งค่าด้วยอย่าลืมนะฮะ นี่เลยนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้สร้างอีกตัวมามาปาร์ตี้ด้วยกัน น่าจะเก็บเลเวลได้ไวนะเนี่ย อ่ะเอานี้พวกพวก แก๊งนี้จะเป็นตัวขายของใช่ไหม อ่านี่เก็บเอา อ่านี่เก็บเอาโอเค โยนให้แล้วนะ แล้วก็เราต้องเอายาไว้ที่ช่อง เอฟ สอง หรือ เอฟ สาม ก็ได้นะครับ ยา เอฟ สอง หรือ เอฟ สาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บโสมก่อน อุตส่าห์เอามาโยนให้ อยู่ไหนอะ อ่ะตีตรงนี้แหละ อ่ะวิ่งเก็บก่อน โอเคนะครับ ได้ของมาแล้ว แล้วโสมเอาไว้ เอฟ สี่ หรือ เอฟ ห้า นะครับ ยันเอาไว้ เอฟ หก นะครับ ตอนกลับบ้านนะครับ เอาไว้แค่นี้พอนะครับสำหรับนินจาที่แบบว่ามาใหม่ๆนะครับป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 รับนะครับ โอเคนะครับ นี่คือประมาณนี้นะครับในการที่จะเอ่อมาเก็บเลเวลนะครับ เราจะเก็บเลเวลได้แบบ ง่ายมากๆนะครับ เราจะเก็บเลเวลได้ง่ายมากๆนะครับ ลองดูครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะ เขาเรียกอะไรนะ อยากจะเล่นใหม่นะครับ อันนี้คือวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่าคือแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวหลักล่ะ ก็ลองวิ่งนะครับ เราวิ่งขอก็ได้นะฮะ วิ่งขอใครล่ะ ก็วิ่งขอพวกเทพๆที่อยู่ในเกมอ่ะ บอกว่าให้เขาเอายามาโยนให้หน่อย เอายามาโยนให้หน่อยแค่นั้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บเวลไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ให้จนเลเวลยี่สิบห้า เพื่อที่จะขายของให้ได้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ